สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ ตื่นมาตอนดึกๆนะครับ ช่วงตี3ตี5แล้วแบบ นอนต่อไม่ได้
อืม เป็นค่ะ บางทีก็ตื่นมาเฉยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ฝันร้ายไม่ได้ปวดท้องอะไรเลย แต่ตื่นมาตาใสแจ๋วเลย วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจครับ จากช่อง YouTube ชื่อ The Buddhist Journey เขาบอกว่าการตื่นช่วงเวลานี้มันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับ
ค่ะ ตามแนวคิดที่เขาเสนอในคลิปนี้นะคะ ช่วงตี3ถึงตี5เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชั่วโมงศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ
ชั่วโมงศักดิ์สิทธิ์
ค่ะเขาเชื่อว่าเป็นช่วงที่พลังงานทางจิตวิญญาณจะสูงเป็นพิเศษ แล้วก็เหมือนกับม่านกั้นระหว่างโลกเรากับโลกทางจิตวิญญาณมันจะบังลงอะค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ
ค่ะ ก็เลยเป็นเวลาที่เหมาะจะเชื่อมต่อกับข้างในตัวเอง หรือว่าปัญญาระดับสูงขึ้นไปค่ะ
คือปกติตื่นมาแบบนี้เราอาจจะแบบ งุนหิด พยายามข่มตาหลับ หรือไม่ก็เอามือถือมาเล่นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาบอกว่า ลองเปลี่ยนดีไหม ลองเปลี่ยนให้เป็นโอกาสดู เขามี 4 แนวทางปฏิบัติเลยนะครับ ได้แรงบันดาลใจจากพุทธปัญญา
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วทำไมเขาถึงเชื่อว่ามันได้ผลนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ
ครับผม
ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ต้านทานความอยากเช็คมือถือหรือทำอย่างอื่นก่อน แล้วหันมาอยู่กับความเงียบ แล้วก็ลมหายใจค่ะ
อ๋อ คือนั่งเงียบๆก่อนเลยเหรอครับ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างแรกเลยล่ะครับ
แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า เพราะช่วงเวลาเนี้ย จิตเราจะนิ่งแล้วก็บริสุทธิ์มากๆค่ะ การที่เราแค่แบบนั่งเงียบๆดูลมหายใจเข้าออกของเราไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
มันจะช่วยให้เราเชื่อมกับจังหวะข้างในตัวเรา ลดความฟุ้งซ่านลง แล้วก็จะเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนจิตมันสงบง่ายกว่าตอนอื่น
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เชื่อว่าสภาวะแบบเนี้ยมันเปิดรับพวก ข้อมูลดีๆ หรือไอเดียแรงบันดาลใจจากจิตสำนึกที่สูงกว่าได้ง่าย เขาถึงกับบอกว่าทำสมาธิแค่1 นาทีตอนนี้ อาจจะเท่ากับทำเป็นชั่วโมงตอนกลางวันเลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าพลังงานมันนิ่งมันชัดเจน แล้วก็มีงานวิจัยสมัยใหม่มารองรับด้วยนะคะว่า การทำสมาธิแบบนี้ช่วยเรื่องสมองเรื่องลดความกังวลได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ พอเราได้ความสงบจากความเงียบจากลมหายใจแล้ว เขาแนะนำให้ทำอะไรต่อครับ แบบว่าใช้ประโยชน์จากภาวะจิตที่เปิดรับนี้
ขั้นต่อไปนะคะก็คือให้เราเปลี่ยนไปโฟกัสที่การแสดงความขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ และเขาเน้นด้วยนะคะว่าให้พูดออกมาดัง ๆ เลย
พูดดัง ๆ เลยเหรอครับ ทำไมต้องพูดออกมาด้วยล่ะครับ
คือเขาอธิบายว่าความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันมีพลังงานที่เรียกว่าพลังงานสั่นสะเทือนสูงอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกดีๆ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข แล้วจิตใต้สำนึกเราช่วงนี้จะเปิดรับมากๆ การเปล่งเสียงขอบคุณออกมา เช่น ขอบคุณชีวิต ขอบคุณลมหายใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันเหมือนการปรับความคิดเราให้ไปจูนกับสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้วค่ะ
นอกจากขอบคุณแล้วเหมือนจะมีเรื่องการพูดaffirmations หรือคำยืนยันเชิงบวกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ให้พูดสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริงในชีวิตเราออกมาดัง ๆ เหมือนกัน เช่น ฉันมีพลัง ฉันมีความสามารถ หรือพลังงานของฉันดึงดูดสิ่งดีๆ อะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ
คือแหล่งข้อมูลนี้เขามองว่าการทำแบบนี้ในชั่วโมงศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเหมือนไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกเราโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งตามความเชื่อเขาเนี่ยอาจจะส่งผลไปถึงสิ่งที่เราเรียกว่ากรรมได้เลย
กรรม
ในที่นี้อาจจะหมายถึงหลักเหตุและผลที่สร้างประสบการณ์ชีวิตเรานะคะ เขาเชื่อว่าเหมือนกันไปหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆ ให้กับชีวิต ให้เกิดความสงบสุขความเจริญต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ต่อไปข้อที่ 3 อันนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำทุกวันเลยคือการดื่มน้ำ แต่เขาทำให้มันไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ คือการดื่มน้ำอุ่นอย่างมีสตินะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนจีหรือน้ำเย็นเจี๊ยบ
ครับ น้ำอุ่น
ค่ะ เขาบอกว่าให้มองเป็นเหมือนพิธีกรรมเล็กๆ เลย น้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยปลุกระบบในร่างกายเราเบาๆ ช่วยล้างพิษที่อาจจะสะสมตอนนอน แล้วก็เปิดช่องพลังงาน คล้ายๆการรีเซ็ตระบบข้างในค่ะ
ๆ แล้ววิธีดื่มให้เป็นพิธีกรรมนี่ทำยังไงครับ
ก็ก่อนดื่มนะคะ เขาแนะนำให้ถือแก้วน้ำอุ่นไว้ในมือก่อน รู้สึกถึงความอุ่น แล้วก็ตั้งเจตนาในใจค่ะว่าอยากได้อะไร เช่น ความสงบ สุขภาพดี ความชัดเจนในชีวิต
ครับ
แล้วก็ค่อยๆ จิบ ค่อยๆ ดื่มด่ำไปกับมัน จินตนาการว่าเจตนาดีๆ นั้น มันไหลไปพร้อมกับน้ำทั่วร่างเลย น้ำในทางสัญลักษณ์มันก็แทนความบริสุทธิ์ ปัญญา การชำระล้างอยู่แล้วนะคะ
ก็คล้ายๆ หลักอายุรเวทเหมือนกันนะครับ ที่เน้นดื่มน้ำอุ่นตอนเช้า
ใช่ค่ะ คล้ายกันเลย เขาบอกว่ามันช่วยกระตุ้นการย่อย ขับของเสีย แล้วเขาก็เสนอด้วยว่าอาจจะใช้แก้วพิเศษ เช่นแก้วเซรามิกหรือทองแดงก็ได้นะคะ เพราะเชื่อว่ามันช่วยเสริมพลังงานของน้ำได้อีก
น่าสนใจครับ มาถึงข้อสุดท้ายข้อ 4 ที่เขาบอกว่าทรงพลังมาก
ค่ะ ข้อนี้คือการออกไปข้างนอกค่ะ
ๆ ออกไปข้างนอก ตอนตี 3ตี 5เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าการก้าวออกไปนอกบ้านช่วงนั้น พลังงานในธรรมชาติมันจะบริสุทธิ์มาก ยังไม่ค่อยมีอะไรมารบกวน อากาศจะเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าปราณหรือชี่ คือพลังชีวิตนั่นแหละค่ะ
ครับ
การที่เราออกไปสูดอากาศลึกๆ ก็เหมือนเราไปดูดซับพลังงานดีๆ จากธรรมชาติ จากจักรวาลโดยตรงเลยค่ะ ลองมองดาวมองฟ้า ฟังเสียงลมอะไรแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้มีมุมมองทางวิทยาศาสตร์มาเสริมบ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาเชื่อมโยงว่าการที่เราได้รับอากาศบริสุทธิ์หรือแสงเช้าแม้จะนิดหน่อย มันก็ช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพในตัวเราได้นะคะทำให้เราตื่นตัวเป็นธรรมชาติขึ้น แล้วก็พูดถึงเรื่อง grounding ด้วยค่ะ
Grounding
คือการยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินนะคะ เขาเชื่อว่าช่วยปรับสมดุลอารมณ์ ลดการอักเสบได้ คล้ายๆที่เราเห็นพระบางรูปท่านเดินเท้าเปล่า
อ๋อ ครับครับ
สิ่งที่ต้องทำก็ไม่ยากค่ะ แค่ออกไปยืนเฉยๆ หายใจลึกๆ รับรู้พลังงานรอบตัว อาจจะสวดมนต์เบาๆ หรือขอบคุณธรรมชาติก็ได้ เขาเชื่อว่าจะทำให้เรามีญาณทัศนะที่ชัดเจนขึ้น จิตใจปลอดโปร่งสงบขึ้นค่ะ
สรุปแล้ว 4 ข้อที่เราคุยกันก็คือ นั่งเงียบๆอยู่กับลมหายใจก่อน จากนั้นก็แสดงความขอบคุณ พูดคำยืนยันดีๆ ดื่มน้ำอุ่นอย่างตั้งใจ แล้วก็ออกไปสัมผัสอากาศข้างนอก
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่เขาแนะนำมาเพื่อเปลี่ยนการตื่นกลางดึกที่เราอาจจะเซ็งๆ ให้กลายเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับการดูแลใจ สร้างพลังบวกให้ตัวเองค่ะ
ครับผม
เขาเน้นย้ำเลยค่ะว่า การตื่นช่วงนี้ซ้ำๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้นะ อาจจะเป็นเหมือนสัญญาณหรือเสียงเรียกให้เราหันมาสนใจข้างในตัวเอง เชื่อมต่อกับปัญญาที่มีอยู่ แล้วก็เริ่มวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่มัน ชัดเจนขึ้น มีพลังแล้วก็สงบมากขึ้นค่ะ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากแนวปฏิบัติ 4 ข้อนี้แล้ว การที่เราตื่นนอนเวลาเดิมๆซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะมีความหมายส่วนตัว หรือเป็นข้อความอะไรบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงกับเส้นทางชีวิตของเราแต่ละคนอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อยอดดูนะครับ